สวัสดีครับ อันนี้มาเจอแล้วนะครับ ก็คือผมไปเห็นอันนึงมา มันเป็น map หน้าใหม่ใน Roblox มันชื่อว่า Parkour Champion เป็น beta ด้วย ซึ่งเหมือนคำอธิบายมันก็จะเหมือนบอกว่าแบบอ่าแบบเป็นเกมที่เป็นการ parkour แต่ว่าใช้พลังของ ability อ่าใช้พลังของพวกพวกอนิเมะในการเคลื่อนที่ไปตาม map ประมาณนั้น แล้วก็จะมีมีสปิริตด้วย ด้วยความสปิริตของคุณก็เป็นการพัฒนาทักษะต่างๆ อันนี้ก็คือของไม่เห็นว่าเนี่ยนะปุ่มปุ่มอ่าอะไรพวกนี้เดี๋ยวไปอยู่ในเกมก็ได้ B ปึ๊บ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 อ่ะก็ตอนนี้เป็นเกมหน้าใหม่มันยังไม่ค่อยมีอะไรมากเนี่ย มี game tester ด้วยแหละเนี่ยเข้าไปได้เลยมา ไปดูกันดีกว่าเฮ้ยอันนี้หมดฝึกซ้อมปะยังไงเอ่ย อ๋อ กดอันนี้ กด E เพื่อสวิง อ่าไหนอะ <laughs> ไหนอะเอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้กด space ไม่ถึง เอาใหม่ เอาดีๆเอาดีๆ กด space อ่า โอเค ปึ๊บ สวิง อ่า อันนี้กด E เพื่ออะไร <laughs> กด E เพื่ออะไร เดี๋ยวนะเอาใหม่ เอาใหม่ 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 จึ๊บ อ่ะ จึ๊บ ฟูว้าย ไปไหนวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย แกถึงจะเลี้ยวไม่ผ่านแล้ว เจริญเจริญเฮ้ยลืมกดกระโดด อ่า ดีๆดีๆโห แค่ tutorial จะไม่ผ่านได้ไง นี่ฟืบเรียบร้อย tutorial ผ่าน Roblox กิ้งเหรอ space อ่ะฮะ ฮะ left control เอ๊ะ เอ๊ะจึ๊บ ยังไงอะกดค้าง บนอากาศ ฟืดอ่ะแล้วก็ left control เพื่อ เอ๊ะ left control เพื่อสไลด์ไหนอะฟืบอ๋อ ต้องวิ่งนิดนึง ต้องวิ่งนิดนึง กด double jump เพื่อปีน ฟืบ โดด โอเค กด wall run space ค้างไว้ ไม่ใช่นี่หว่า ไม่ได้ให้กด space ค้างไว้ไม่ได้หันไม่ได้อ่ะ อ๋อเนี่ยหันได้แหละฟืบอ่ะ ต่อไปคือ ปีนเหรอ <laughs> ปีนแล้วก็วิ่งกระโดด ขึ้นไปบน top ตี วิ่ง ตีวิ่งไหนอะฟืบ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 โอ้ยทำไงวะฟืบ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 โอ้โหยมันต้องกดรัวๆแล้วเนี่ย เอ๊ะ R คือจัมป์เหรอ ยังไงเอ่ย <laughs> ยังไงเอ่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ น่าจะไกลขึ้นกด R แล้วก็วิ่งเหรอ เอ๊ะยังไงนะ ว้า ต้องกดกระโดดไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ R นี่คืออะไร ต้องไปทางนู้นนะถูกแล้ว R R ฟึบแล้วก็ R อ๋อมาทางนี้ <laughs> เออลืมมองไม่เห็นนะโน R เป็นการแดดกากาศ นี่ control slide อ่ะผ่านแล้วผ่านแล้วโอ้โห ไลมอนลาวเบสเฮดบอย castle มามามา อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้พวกนี้จะเป็น game pass เฮ้ยน่าสนใจเนี่ย อันนี้คือสู้กันเองเหรอออกแบบ พี วี พี ได้ มี Discord อันนี้อะไรเอ่ย Tester กาว ไปไม่ได้ พวกนี้คือ Teleport ฟรี You are here Teleport Server เอ เอฟ เค อันนี้อะไร แล้ว อ่า นี่ไงนี่ไง อือสุ่มได้ครั้งเดียวปะเนี่ย สปิน มีได้ห้าครั้ง เออ ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ มีเงินเท่านี้ สุ่มไป เฟิร์ฟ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 ตุ้ม อ่าอะไรอ่ะ กาโดเหรอ ใครเนี่ย กาโดไม่เห็นคุ้นเลย อ่าเอาใหม่อีกรอบ ดีดีโอกาโดอีกแล้ว <laughs> ดีดีดี โชเซน แชมเปี้ยนอินฟอร์ เอ้ย มันเหมือนมาจากเรื่องอะไรเนี่ย แดด ไน โซเลน โซเลนนี่คล้ายๆโซโลป่ะ <laughs> ใครวะ อ่า มามามา ดีดีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย legendary <laughs> ซา เอ้ย โย โยอะไรเนี่ย ใครวะเนี่ย อ่า ล็อกล็อกล็อกเลย ล็อกเลย โอเค นี่ก็ได้มา ดีละ สปิริต สปิริต น่าจะเป็นไอบอลที่ติดกับเราใช่ไหมอันนี้คือสุ่มได้เหมือนกัน สุ่มเพื่ออะไรดีกว่า Shadow Warrior หรือหมูย Time Vampire น่าจะหยุดเวลาป่ะเนี่ย มา ขอ Legendary พอ เฮ้ย Shadow Warrior เฮ้ยโคตรเท่ดูดิ เอฟเฟกต์โคตรดีอะ เอฟเฟกต์สายฟ้า เอฟเฟกต์สายฟ้า เอาใหม่เดี๋ยวใหม่อืดโอ้โห กลับมาเคิร์ดโอ้อันเดิมเลยนี่หว่า นี่นะโอ้ ผ่านตั้งเยอะ เฮ้ย Legendary เฮ้ย Legendary สีดำด้วย ดูซิ teleport ทุกครั้งที่ปีนเหรอ ทุกครั้งที่ปีนคือยังไง แบบ teleport ไปข้างหน้ามั้ง แล้วก็นี้ อันนี้คือ lock on โอเค เอามาอันนี้เลยก็ได้ มา นี่โคตรเท่สีดำทมิฬเลย อ๋อ store มี change ด้วย change เอ้ยอันนี้เป็นออร่าเหรอ ออร่าเหรอ อยากได้อ่ะ อ่าไหนก็ได้ เอาไหนก็ได้ มามาออร่า ฟื้อขอออร่าเท่ๆนะ เท่ๆเท่ๆเท่ๆเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สีชมพูเลย แล้วใส่ยังไงอ่ะ ใส่ยังไงเอ่ย ล็อกนี่ไง นี่ออร่า โคตรเท่มามามา แล้วเล่นยังไงเอ่ย เพ มี Story Mode Server Land เอ เอฟ เค Chamber เอาอันแรกก่อนนะอ๋อ คืออันนี้อยู่ที่นี่ เอ่อ Story Mode มา Story Mode นี่ดูดิ โคตรเท่อะไรโกโจอ่ะ เฮ้ย นี่คือ อุ้ยแหลกแหลกแหลก ไปไหนเอ่ย โดดไปเลยเหรอ ฮะ <laughs> ฮะ จริงไหมเนี่ย Q Fat Step อุ้ยโคตรถึง เฮ้ย reload เร็วอยู่นะ V ก็คือพุ่งไปข้างหน้า คลิกขวาคือ ready คลิกซ้ายก็ ready อะ อันนี้ อันนี้คืออะไรวะ วู้ Fat Step ว้า โดดได้ไหม โอ้โห ลงไม่เจ็บได้ไงเนี่ย ลงมาจากฟากฟ้า แต่ไม่เจ็บเฉย วีเฮ้ย ลอยได้โคตรเจ๋งโคตรเจ๋งลอยได้ แต่นี้คือไปไหนอะ Fat Step พุ่งไป เฮ้ย ดีนะเนี่ย อันนี้ดีนะเนี่ย เพราะมันสามารถแบบเคลื่อนที่ได้ บนอากาศ เฮ้ย นี่คืออะไร กดค้างเหรอ เข้าใกล้ เข้าใกล้ก่อน ก็ E E อะ แล้วนี้ไปไหนเอ่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมี quest ด้วยไหน quest ดูซิ นี่คือไปทางนู้น รถชนไหมเนี่ย Q อ่า V นี่โอ้โหโคตรดีโอ้ชิวๆอยู่แล้ว ฟืบอ่ะชน <laughs> เอาใหม่ฟืบปุ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่ นี่ Q ฟืบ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 ขึ้นมาขึ้นมา แล้วก็โดดตรงนี้ V นี่มาถึงแล้ว โอ้โหเฮ้ยมันเล็กเหลือเกินมองยังไม่เห็นเลย Help เอ่อ my old friend ชิระก็คือให้ไปช่วยนี้เพื่อแลกกับอะไร Who was legendary runner อ๋ออ่ะไปไป ไปไหนอะเดี๋ยวก่อนไปไหนวะ ไปไหนเอ่ยทางนู้นเหรอทางไหนอะ ทางไหน มามามาฟื้บฟื้บฟุ้งไปเงี้ยวไปเลยตุ๊บ พุ่งพุ่งพุ่งอ่ะ อันนี้อันแรกนะ ไปเดินติด ชึบเก็บอันแรก ลงไป พุ่งไป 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 อุ้ยโอ้โหล่วงมาเริ่มใหม่เลยตั้งแต่แรกเลย ปีนไปปีนไป ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นไปซ้ายขวาขึ้นไป เอ่อฟึบปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บอุ้ยล่วง เริ่มใหม่นะ ฟุ้ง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 ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บอือหือ วีพุ่งไปเงา ฟึบอ่า คิวโอ้โหไปนู่นเลย <laughs> ไปนู่นเลย อุ้ยเดินติดเดินติดไม่ได้ตึกนี้ขึ้นไม่ได้ชึบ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 ดิ ฟึบคิว นี่ แล้วก็ไปนี้ก่อน ชึบชึบตรงนี้ก่อนแล้วก็วีพุ่งขึ้นไปปึ๊บเด้งขึ้นไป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 ไปเรื่อยๆเด้งขึ้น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 ไปเรื่อยๆ ขึ้นขึ้นไปอีกขึ้นอ๋อนี่ไง จบแล้ว อ๋อกลับไปตรงนั้นกลับไปตรงนั้น คิวพุ่งไป ลอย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 ตุ้ม ปึ๊บพุ่งไปว้าว อย่าตกนะอย่าตกนะ <laughs> อย่าตกนะ จึ๊บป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 ั๊บปุ๊บปังปุ้ง ฟองเรียบร้อย อ๋อเป็นเกมแนว parkour เนี่ยเฮ้ยเราเคยเล่นเกมแนวนี้มาแล้วนะเนี่ย แต่แบบแค่ยังไม่เก่งเฉยๆ อันนี้ก็คือเอาใหม่อีกรอบหนึ่งได้อ๋อเป็น quest ต่อไป เออเฮ้ยมันเหมือนเดิมเลยแฮะ แต่ได้เงินน้อยลง ไปดู quest ก่อน อ๋อก็คือต้องทำของนี้ให้หมดได้มามาได้ มา คิว โดดโดด โดด วี ชิวเลยชิวเลย โดด คิว ลง ไป ฟืบอุ้ยลอยสูงเกินจะสูงไปไหนเนี้ย คิว วี วีฟืบลอยมานี่ อ่ะ เอานี่ไง ฟืบไป ไปยาวๆครับไปยาวๆเลยไปยาวๆ ฟิง ฟืบไปต่อไปต่อ เร็วนะเนี่ยเร็วนะเนี่ยเร็วนะเนี่ย มี F Awaken ว่ะ F มา F นี่ Awaken โอ้ เดี๋ยวนะ Q เดี๋ยวติดอะไรเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวปุ่มเป็นไรเนี่ยปุ่มเป็นไรเนี่ยใช้งานไม่ได้ V ฮือปึ๊บไต่ไต่มาโอเคเก็บอันที่สอง T โว้ยไปดูเลยวู้โคตรไกล อ๋อเป็นเพิ่มแรง ไปไปไปขึ้นไปไปขึ้นไปเด็ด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  เฮ้ยเร็วกว่าเดิมว้ายล่วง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  คิว ลงนี่ก่อน ฟืบลงตรงนี้ฟืบขึ้นไป ลงทางนี้ ลง คิว อือตุ้ม อ่า story เรียบร้อยแล้วอันแรก อ๋อก็คือเป็นธรรมดาก่อน โอ้โหมีสิบสองอันเลย สนุกแน่ อ่าก็ได้ปะมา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  เล็ดต่อเล็ดต่ออันที่สองอันที่สอง เหมือนเดิมเหมือนเดิมฟืบไปนุชแล้วก็โดดทางนี้เอ่อโดด V ขึ้นไป ไม่ถึงไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้ ฟืบแล้วก็ Q โอเคถึงแล้ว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  โดด เลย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 ฟืบ Q จึ๊บจึ๊บอ่าถึงแล้วถึงแล้วกลับเข้าไป Q โอ้โหลงอย่างแรงขาหักเนี่ยเนี่ย <laughs> วี ถึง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  ลงสวยๆฮึบนี้ลงสวยๆลงสวยๆต่อปะต่อต่อ มาต่อ รอบอีกรอบเฮ้ยเวลามันให้เท่ากันทุกครั้งเวลาให้เท่ากันทุกครั้ง Q มา อ้อ ฟึบโดดตรงนี้ วี อ่ะ ลงสวยๆลงสวยๆฟืบลงสวยๆเลย นี่ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว แล้วลองไปเล่นโหมดอื่นได้ไหมมามาเล่นโหมดอื่นบ้างเนี่ย นี่เราก็ทำมาเยอะแล้วมามามา มีเซิร์ฟเวอร์แลนด์ด้วยมามาเซิร์ฟเวอร์แลนด์ Racing Anime Parkour Champion นี่อันนี้เหมือนแบบเป็นการแข่งขัน อันนี้คืออะไรเอ่ย ได้ไหม เป็น shop โอเคเติม <laughs> อันนี้รอรอรอบปะเนี่ยหรือว่ารออะไร อ๋อนี่ไงอีกสิบสามวินาที วีดูดิคนอื่นก็เท่ เฮ้ยทำไมเขามี skin กันด้วยเหรอไม่มี skin เลย อยากได้ skin จังเลย อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวดิค้างค้างอ้าวปุ่มหาย เอา ปุ่มหายไปไหนอะ ไปไหนเนี่ย อ๋อไปทางนู้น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  เฮ้ยมานี่ทำไมเนี่ย ไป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 คิวพุ่งไป ชึบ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 ปุ๊บปั๊บ ฟืบปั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 บเดี๋ยวนะ ไปทางนู้นนี่หว่าไม่ใช่มาทางนี้ไอ้เหี้ยเอ้ย พุ่งไป เออโหลงมาเยอะเลย พุ่งไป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  ชิบทางนี้แล้วก็ไปไหนวะ ต่อคิว โหลงซะเยอะเลย ดื่มแม่งเหมือนลอยบนฟ้าได้กูทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยปึ๊บปึ๊บโดดขึ้นไปโดดขึ้นไปโดดขึ้นไป เร็ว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  คิวฟืบวิ่งขึ้นไปเงี้ยว ล่วง ฟืบฟืบฟืบ ฟืบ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  ฟืบ ยังมีอีกโอ้โห ไม่ทัน <laughs> ไม่ทัน เออ วีโคตรเร็วอ่ะชิวจรวด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้คิดไม่ทันเมื่อกี้มัวแต่ค้าง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่เกมนี้แม่งโคตรสนุกเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยทีเดียวถึงเลยโหที่ห้าเลย <laughs> ที่ห้าเลย ฟื้บมา ทางนั้นไปทางนั้นไปทางนั้น โอ้โหทีเดียวมาถึงเลยว้าว <laughs> คิดว่าจะหลวด เฮ้ยพุ่งได้เยอะจังเลยอ่ะ พุ่งไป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 วีพุ่งไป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 ไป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 อีกไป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 อีกฟื้ไปอีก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 ไปไหนวะ ไปไหนวะเนี่ยชืบชืบวิ่งไปนู่นซ้ายฟื้นพุ่งด้วยความเร็วชืบชืบฟื้บ ตุ้ม สี่เลย พุ่งไปฟื้บฟื้บฟ้าฟื้บ พุ่งไป โอ้โห เขาสูง ต้องทันทางนี้ต้องทันทางนี้ต้องทันทางนี้ต้องทัน โอ้ทันทันทางนี้ทัน อ๋อหุยทางนี้ทันมันเร็วกันเกิน มันก็เร็วเกินไป โอ้รู้ตัวทีมันถึงแล้วอ่ะแค่เริ่มก็ถึงแล้ว มันเกินไป โคตรเร็วอ่ะ โอ้ เสี้ยววิก็เห็นมันถึงแล้วอ่ะ <laughs> เร็วเกินเร็ว อีกสักรอบแล้วกันนะอีกสักรอบอีกสักรอบ ระบบน่าสนใจมาก ไปยังไงเอ่ย คิวไป วี ไปฟืบแล้วก็ยิงปิ้ว ปิ้ว มาต่ำสุดเลยมึง ไหนอะ ถึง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 อุ้ยมันไกลจังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วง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  นี่มันขึ้นยากกว่าตึกอะไรวะเนี่ย ตึกอะไรวะเนี่ยโอ้โหตึกอะไรวะเนี่ยโอ้ขึ้นยากขึ้นยากมาก เอามา นู้นไปนู้นต่อ วีพุ่งไปฟิว ล่วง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  ตุ่ม ขึ้นดิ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 รออะไร ไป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  ชึบคิวพุ่งไป ชึบ โอ้โห ติดหลืบ <laughs> กรูติดหลืบ สิบสิบเอ็ดโอเค โอ้โหมันถึงแล้วเหรอเฮ้ยเกินไป เกินไปเปล่า เกินไปถึงแล้วเหรอ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันถึงตลอดเลยวะ มันเร็วเกิน เฮ้ย โคตรเร็วอ่ะ <laughs> นั้น ครั้งนี้ขอฝากไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมา ต่อครั้งหน้า ครั้งนี้สวัสดีครับ